ก็เป็นเรื่องของพลังงานสะอาดเนาะพลังงานโซลาร์เซลล์แล้วกันง่ายๆก็คือที่ทุกคนรู้จักกันก็ เป็นการเปิดตัวครั้งแรกนะครับที่เป็นแบรนด์ โซลาร์เซลล์ เอาว่าของประเทศไทยแล้วกันแล้วก็เป็น all in one ก็คือ ซื้อ EnergyLIB แล้วแต่ว่าเราอยากได้ขนาด8หรือ15มาครบทุกอย่าง รวมถึงครบหมายถึงอะไรทั้งแผง นะครับแล้วก็ทั้งอินเวอร์เตอร์
ค่ะ
แล้วก็แบต
แบบโอ้
ที่สามารถเก็บพลังงานเอาไว้ใช้ได้ถ้าคุณอยากจะใช้ทั้งวันกลางวันคุณก็ใช้ไป แต่ถ้าคุณไม่อยู่กลางวันคุณก็ save เข้าแบต ถ้าเรากลับบ้านมากลางวันเราใช้ไม่หมดกลางคืนใช้ต่อได้
เป็นพลังงานอีกหนึ่งทางเลือก
ถูกต้องเป็นพลังงานทางเลือกที่ตอนนี้น่าสนใจมากเพราะว่าอย่าลืมครับตอนนี้เราเจอภาวะ โลกร้อน
ค่าไฟแพง
พยายามแบบ หาอะไรก็ได้ที่มันแบบว่าโอเคทั้งช่วยเราด้วยช่วยโลกด้วยช่วยเราคืออะไร
ประหยัด
ลดค่าไฟเราช่วยโลกคือพลังงานสะอาดก็ EnergyLIB ก็ตอบโจทย์ทุกอย่าง ที่สำคัญก็คือเรื่องของความง่าย เรื่องของการตัดสินใจเรื่องของราคา เรื่องของการบริการหลังการขายที่สำคัญคือรูปลักษณ์ภายนอกบางคนเนี่ยที่ยังไม่กล้าติด แผงโซลาร์เซลล์เพราะว่า รูปลักษณ์อาจจะยังดูเป็นโรงงานแต่ว่าครั้งนี้ตัว
ไม่เข้ากับบ้านอ๋อ
EnergyLIB ที่เราเปิด วันนี้ที่เราเปิดตัววันนี้คือสำหรับครัวเรือนเลยนะฮะ สำหรับครอบครัวเล็กหรือครอบครัวใหญ่มี2ขนาดให้เลือก แล้วแต่เราชอบเลย ลดค่าไฟได้เกือบ 70% นะมันเยอะมากถ้าที่ผ่านมาเราโดนกันมา บางบ้านถ้าอยู่กันหลายคนก็เป็นหมื่นใช่ไหมบางบ้านอาจจะเคยโดน 2,000 แต่ว่า ปีนี้โดนแบบ 5-6,000 ก็หงายหลังนะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่เป็นทางเลือกที่น่าสนใจมากแล้วก็ตอบโจทย์สำหรับคนที่กำลังมองหา อยากจะติด โซลาร์เซลล์ไว้ที่บ้าน ก็มาแล้วนะฮะสำหรับ EnergyLIB ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆ
ระบบมันรองรับความปลอดภัย
ที่สำคัญคือเรื่องของความปลอดภัยอันนี้คือผมว่า คนเรานะเวลาจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งอยู่ในบ้านเราเนี่ย พอมันใหม่มากเนี่ยเราก็จะกลัว
ใช่
แต่ว่า EnergyLIB ก็คือเขารับประกันเรื่องของความปลอดภัยนะครับไม่ต้องห่วงคือ safety มากไม่ต้องห่วงเลย
ทีนี้ถ้าเกิดมีใครสนใจติดต่ออะไรยังไง
โอ้ dealer ครับ
dealer เลย
เยอะมากนะครับเป็น dealer ใหญ่ทั้งหมดเลยนะแล้วก็ สามารถแบบว่า ติด ที่ผมฟังนะเห็นบอก มีตัวจริง ให้ลองสัมผัสได้ลองดูได้ว่าเอ้ยรูปแบบของ ตัวแผงเนี่ยเป็นแบบ all black คือแบบสวยเลยอ่ะเข้ากับหลังคาบ้านตัวที่เป็นแบตตัวที่เป็นอินเวอร์เตอร์ที่เก็บพลังงานเนี่ย สวยมากสีขาวดูดี อยู่กับผนังบ้านนี่คือแบบ
มันขนาดนี้แพงไหมพี่
ไม่แพง
ราคามันจับต้องได้ไหมพี่เวีย
จับต้องได้จับต้องได้ 3-4 แสน 5 แสนนิดๆเอง นี่ปกติ หรือนี่คือถูกหรือแพง
จับต้องได้
ถูกสุดถูกสุดตั้งแต่เคยมีในตลาดแล้วกัน
อ่า
และที่สำคัญก็คือมัน all in one มัน all in one ก็คือทั้งเรื่องของ
แต่
ทุกอย่างอะแผงเอยอินเวอร์เตอร์เอยแบตเอย
ครับ
การบริการหลังการขายเอยอะไรอย่างเงี้ยพวกนี้ผมว่าสำคัญสุดแล้ว
อันนี้สำคัญสุดนะพี่เวียบริการหลังการขายนี่ยังไง
เพราะบางทีเราซื้อมาปุ๊บแล้วใครดูแลต่อใช่ไหมเมื่อก่อนมันขายแยกไง
อ่าใช่ อ่า
ถ้าจะติดต่อเรื่องของการซ่อมการบริการพวกนี้โอ้โหไม่รู้ว่า มันไม่สะดวกอะแต่อันนี้คือมัน ง่ายสะดวกปลอดภัย จับต้องได้ จับต้องได้จับ
ฝากหน่อย
ครับฝาก
ฝากพี่เวียฝากหน่อยสำหรับคนที่
ต้องได้
EnergyLIB ค่ะพี่
สนใจกับ EnergyLIB
ครับก็สำหรับใครที่สนใจเรื่องของพลังงานสะอาดโดยเฉพาะเรื่องของโซลาร์เซลล์นะตอนนี้ก็เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วนะที่ประเทศไทย EnergyLIB นะฮะใครสนใจก็สามารถเป็นตัวเลือกที่ดีสามารถลองไปสัมผัสตัวจริงได้ไปขอข้อมูลได้จากทาง ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศไทยของ EnergyLIB ครับ
ล่าสุดมา ชีวิตชาวสวนในครับพี่
ครับผม
ได้สัมผัส
ได้ข่าวว่าจะทำสวนทุเรียนเหรอพี่เวีย
สวนทุเรียนของเราของ ภรรยาเป็นไงบ้างที่ผ่านมา
โอ้ ดีครับสนุกครับนิ่งส่วนนี้ก็เราขายมาหลายปีแล้วหมายถึงว่าเรามีผลผลิตมาตลอดอะไรเงี้ยแต่ว่าปีนี้สนุกสนุกกัน
อืม ค่ะ
ก็แบบลองไปดูว่าเอ๊ะมันจะแบบมีแบบว่าสามารถเอามาขายออนไลน์ขายปลีกบ้างได้ไหมเพราะว่า
ครับ
อยากให้คนไทยได้กินเพราะปกติขายลงก็จะ
เอาไปหมดเลย
ต่างประเทศเนาะ
ใช่ใช่ใช่
เหมาสวนเหมาสวน
อะไรเงี้ยมันก็ไปนู่นเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าครั้งเนี้ยเรารู้สึกว่าเฮ้ย อยากให้เพื่อนๆอยากให้แบบว่าแฟนคลับ
ครับ
ของพวกเราอะไรเงี้ยได้ทานทุเรียนจากสวนพวกเราอะไรเงี้ยคุณวิกกี้ก็บอกว่าของเราอร่อย
ทุเรียนใต้เนาะ
ทุเรียนสุราษฎร์ใช่ทุเรียนใต้ก็จะออกสุดท้ายเลยใช่ก็อร่อยหวานกรอบ
ทุเรียน สุราษฎร์ ใช่ แล้วดู ขายได้เยอะไหมคะ
มันโอ้ยขายหมดขายหมด
ตอนนี้ออก
โอ้
คือขายลงกับขายหมดอยู่แล้วแหละแล้วก็เราก็แยกออกมาขายก็
อ่า แบ่งมา
ส่วน
หมดครับคือจริงแล้วเนี่ยปีนี้มันค่อนข้างที่จะ เกิด ปัญหาเรื่องของอากาศนิดนึง
อ่า
คนชาวสวนก็จะบ่นกัน ก็หนักครับยิ่งถ้าใครแบบว่า รอฝนแล้วไม่มีน้ำไม่มีบ่อน้ำไม่มีแม่น้ำผ่านอะไรเงี้ยลำบาก บางส่วนต้องซื้อน้ำกันเป็นแสนๆเพื่อมาลดน้ำทุเรียนอะไรเงี้ยแต่พอลดปุ๊บเสร็จพอกำลังจะออกดอกออกมาเงี้ยเจอพายุพัดดอกร่วงหมดอะไรเงี้ยมันก็เป็นเรื่องของสภาพภูมิอากาศที่มันคาดเดาไม่ได้ก็อย่างที่บอกครับเราเจอภาวะแบบนี้กันมา
เพื่อมา
ก็เห็นใจคนสวน
พี่เวียมีโอกาสได้ไปสัมผัสในการทำทุเรียนบ้างไหมฮะ
ชาวสวน
ทำสวนไหม
ผมก็ติดต่อลงไปดูตลอดเวลาครับ
อ่า
ก็สนุกนะฮะผมว่ามันเป็นอะไรที่มันไม่ง่ายอ่ะผมว่ามันเป็นธุรกิจที่ คือถ้าทำกินเองอะทำได้ ถ้าจะทำเป็นแบบธุรกิจใหญ่ๆอ่ะก็ต้องมีเงินถุงเงินถัง
เรื่องสวนเราใหญ่ไหมพี่เวีย
ผมไม่ใหญ่ครับสวนผมก็8 ไร่เอง
โอ้
กี่ต้นนะกี่ต้น
กี่พันต้นครับ
เฮ้ย ปลูกได้แค่100 กว่าต้น
อ๋อ
ใช่ครับแต่ก็โอเคก็พอแบบ พอดูแลค่าใช้จ่ายได้
แต่ต้องบอกเงินทุนสูงมากในการทำทุเรียน
สูงมากทั้งเรื่องของการปลูกเรื่องของระยะเวลาเรื่องของการดูแลเรื่องของการเก็บทุกอย่างมัน ยิ่งกว่า เหมือนเลี้ยงลูกอะครับ
เออ
กำไรไหมอะปีนี้
ก็กำไรอยู่แล้วแต่ว่ามันไม่เยอะ
โอ้
เออ
คือคนที่ปลูกทุเรียนน่ะมีกำไรอยู่แล้วแต่ว่าเยอะหรือน้อยอ่ะมันขึ้นอยู่กับอย่างที่บอกอะสภาพอากาศ
ค่ะ
นะครับ
ถ้าเราไว้ทุเรียนได้มาก เราก็ขายได้มากคือทุเรียนมันค่อนข้างที่จะราคาสูงเพราะมันดูแลยากเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเก็บทุเรียนไว้ ได้อ่ะ ก็ขายได้ก็มีกำไรแต่ถ้าเก็บไว้ไม่ได้แล้วเราดูแลมาตลอดเงี้ยก็อาจจะเข้าเนื้อ
อยากจะขยับขยายไหม
คงไม่หรอกครับผมจริงๆแล้ว เราปลูกตอนแรกเราก็กะว่าปลูกเอาไว้แบบ เราก็อยากจะกินนี่แหละ แม่เราชอบ คุณมิกกี้ก็ชอบอะไรเงี้ยแต่พอมันขายได้ราคาปีนึงผมว่ามันก็มีเงิน
ค่ะ หมุนเวียน
หมุนเวียนอาจจะไม่ได้เยอะแต่ก็เอามาเป็นค่าใช้จ่ายภายในบ้านได้เยอะนะครับผม
ลงไปดูแลเองกี่ปีแล้วพี่เวีย
ผม มีเพื่อนสนิทผมเป็นผู้จัดการสวน
อ๋อ
เขาดูแลอยู่แล้วไม่ต้องห่วง
เป็นในหัวไปเลย
เป็นในหัวไป
ในหัว
ไม่ใช่จะออกไปเป็นชาวสวนเต็มตัวแล้วนะ
ไม่หรอกครับก็ เป็นเขาเรียกว่า จริงๆมันก็สนุกนะแต่ว่ามันก็ถามว่าจะไม่อยู่ทุกวันอะไรเงี้ยมันก็อาจจะ ไม่ขนาดนั้นหรอก
น่าจะเหนื่อย น่าจะเหนื่อยอยู่แหละ
น่าจะเหนื่อยผมว่ามันเป็นอะไรที่
อะไร
มันเป็นสิ่งที่เป็นมูลค่าที่เรามีอยู่แล้วมากกว่าที่ดินมันก็เพิ่มเนาะแล้วในที่ดินมันมีทุเรียนถ้าเราไม่ดูแลให้มันมีมูลค่าเพิ่มจากเดิมมันก็เสียดายมันขายได้มันอร่อยอะไรเงี้ยแค่นั้นเอง
ซื้อเพิ่มหน่อยไหม
เสื้อที่ข้างๆเพิ่ม
เอาอีกสัก 100นะ
เออสักร้อย
อีกสัก100
เออ
จะมีแบบว่า
มีแผนจะปลูกอะไรอย่างอื่นไหมคะนอกจากทุเรียน
ไม่หรอกครับแค่นี้แหละ
มังคุดยังก่อนเนาะ
จริงๆมันก็มีอยู่ในสวนนิดๆหน่อยๆ
อ๋อ
พอได้กินเล่นอะไรเงี้ย ครับ
จะมีแบบว่ามาไลฟ์สดขายเหมือนแบบเพื่อนๆที่เขาเปิดสวนขายกันอย่างนี้บ้างไหมคะพี่
โอ้ ถ้ามีของอ่ะเราก็กล้าทำ อย่างที่บอกอ่ะคือ มันทำยากอ่ะ เรื่องของเวลาอะไรแบบเนี้ย ถ้าทำได้เมื่อไหร่เดี๋ยวได้เห็นกันแน่ไลฟ์สดโอ้นี่ลูกนี้ ปอกกันได้เห็นเลยอย่างนี้
นอกจากทุเรียนแล้วตอนนี้ยังมีอะไรอีกไหมคะพี่หมายถึงว่า ผลิตภัณฑ์ของพี่นอกจากทุเรียน
ผลิตภัณฑ์ของพวกเราอ่ะก็มีอยู่ครับก็จะพยายามแหละ ก็จริงๆแล้วที่มันมีอยู่แล้วนี่มันเป็นสิ่งที่มีอยู่แล้วเนาะ ก็กระท้อนเราก็มี ทุเรียนเราก็มีอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเดี๋ยวมีอะไรกันเดี๋ยว
ค่อยๆขยับ
ได้เห็นเดี๋ยวได้เห็น ครับ
แต่ว่าเวนี้ก็คือรู้สึกว่าถูกแบบ happy เราอยู่ได้
ผมว่าสนุกครับสนุกผมว่ามันเป็นอะไรที่มันเป็นช่วงเวลาที่เราพักด้วยแหละ พอเป็นช่วงเวลาที่เราพักเราได้ เลี้ยง อยู่กับลูกใช่ไหมฮะ เราได้ช่วยคุณวิกกี้เลี้ยงวิลินอะไรเงี้ยเราก็อาจจะห่างหายไม่ค่อยได้รับงานอะไรที่มันแบบยาวๆอะไรเงี้ยแล้วก็เอาเวลาที่มีค่าเนี้ย ก็เอาไปทำ
อ่า
ไปอยู่สวนให้มันแบบสนุกสนานกันไป
แสดงว่าตอนนี้กำลัง take time กับช่วงเวลา ตอนนี้พัก งานอะไรอยู่
ตอนนี้ก็พักก็ไม่ได้รับละครแล้วใช่ก็จะรับเฉพาะแบบสั้นๆพวกแบบภาพยนตร์ หนังหรือซีรีส์ที่มันแบบว่าค่อนข้างแบบกระทัดรัดอ่ะ
ช่วงนี้ซีรีส์มาเยอะนะพี่เวีย
คือถ้า 7-8 เดือน
ไม่ไหว
ไม่ไหวก็ต้องดูเนาะ
ค่ะ
ช่วงนี้แบบว่าอะไรที่น่าสนใจ ก็ต้องเลือกรับถ้าจะไปรับ ทำงานทุกวันเหมือนเมื่อก่อนไม่ได้แล้วแล้วก็ต้องให้เวลากับครอบครัว
สำหรับแฟนละครช่อง 7ที่รอคอยนะครับ
โอ้ย
โอ้โห
ยาวครับ
โอ้ใช่เป็นละครช่อง 7อ่ะ
ก็ดูละครเก่าไปฮะ
เออ
มีรันกับทุกเรื่องแล้วนะพี่
ว่าเขาคิดถึงกันมาก แฟนเขาคิดถึงกันอย่างมาก
คงยัง คงยากครับคงยากเพราะว่ามันใช้เวลาค่อนข้างนาน
เออ อยากรู้เรื่องตัวแบบตอนเนี้ยกับช่อง 7เราเป็นยังเป็นสัญญา
ยังมีสัญญาอยู่ไหมฮะ
ยังมีสัญญาอยู่ครับผม ยังมีสัญญาอยู่
ก็ยังเป็นเซน
ยังเป็นเซนอยู่
อ่า
ยังไม่หมด
ยังเป็นเด็ก
แต่
เป็นช่อง 7
ยังช่อง
เป็นช่อง 7
7 อยู่
ช่อง 7อยู่
อาจจะเป็นงานอย่างอื่นของช่อง 7ที่ไม่อาจจะไม่เป็นละคร
อาจจะต้องดูครับเผื่อมีรายการเผื่ออะไรพวกนี้เราก็อาจจะแบบทำได้อะไรเงี้ยแต่ละครไม่ไหวแล้วยาว
พิธีกร
ไม่อยากห่างลูก
ไม่อยากห่างลูกห่างเมีย
โอ้
แล้ว
ย
ตอนนี้พี่เวียร์ใช้ชีวิตหลักๆที่กรุงเทพหรือว่า
ต่างจังหวัด
ต่างจังหวัด
อ๋อต่างจังหวัดเป็นหลัก
ใช่ครับก็50 60 40แล้วกัน
ค่ะ
จะเดินทาง ท่องเที่ยวกับอยู่บ้านต่างจังหวัด 60% จะอยู่บ้านในกรุงเทพก็จะน้อยกว่าอะไรเงี้ย
ส่วนใหญ่อยู่ที่จังหวัด
มีงานก็ค่อยเข้ามาหรือว่ามีธุระ ที่ต้องทำอะไรเงี้ยก็
อันนี้อยู่นครนายกหรือว่าสระบุรี
อยู่นครนายกด้วยอยู่เขาใหญ่ด้วย
อ๋อ
อ๋อ
แล้วที่สุราษฎร์ก็ด้วย
สุราษฎร์ก็นานๆทีก็ลงไปครับ
ลงไป
พี่เวียค่ะขอจะถามเรื่องวันของพี่วิกกี้ค่ะวันแม่ที่ผ่านมา
ครับ
เป็นยังไงบ้างครับ
วันแม่
เป็นคุณแม่
วันแม
ของพี่
่
แม่
กี้
คุณแม่
ก็น้องวิลินเป็นไงบ้าง
โอ้โหเขาก็ ครบรอบ2 ปีใช่ไหมแล้วก็ ล่าสุดเขาเพิ่งได้รับรางวัลนะครับ
ใช่
คุณแม่ดีเด่นที่แบบว่าให้นม เลี้ยงลูกด้วยนมแม่
ค่ะ
ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ยากแล้วก็ ต้องบอกว่า สุดยอดมากอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าลูกอะโชคดีมากนะที่แบบได้คุณวิกกี้แบบเป็นแม่ที่คอยดูแลแบบเพราะจริงนมจากแม่นี่มันมีประโยชน์ มากๆเลย คือก็แล้วแต่ถ้าใครสามารถที่แบบสะดวก ที่จะสามารถให้นมแม่ได้ผมว่าแนะนำมันดีกับลูกเรา
น้องวิลินกินนมแม่ก็คือตั้งแต่เกิด กี่เดือน
ณปัจจุบันยังกินอยู่
ปัจจุบันก็ยังอยู่
วันนี้ทั้งของ2
ใช่
ขวบแล้วเนี่ย
ก็ต้องกินให้ได้จนได้เหรียญทองฮะ
โอ้โห
คือปีแล้วได้ เหรียญเงิน
เออ
คือ ให้ได้ครบ1 ปี
ใช่
ครบ2 ปีได้เหรียญทอง
อ๋อ
แล้วสต็อกนมนี่ยังไงอะพี่เวีย
ไม่ครับผมไม่ได้สต็อกเลย
เหรอ
คือ มีสต็อกช่วงที่เขาเด็กๆมากๆที่เขากินไม่เยอะแต่ณปัจจุบันก็คือก็ไม่ได้สต็อกก็คือ
ครับ
เข้าเต้าเลยอ่ะ
กินข้าวเต้าตลอด
โอ้โล
ด้วยความที่อยู่ด้วยกัน24 ชั่วโมง
ใช่ใช่แล้วผมว่ามันคือเราสะดวกสบายเราเดินทางอะไรด้วยฮะมันก็แบบแล้วเขาลูกเขาก็ติด
อ๋อ
ใช่ แต่ไม่
สายใยแม่ลูก
ใส่ใยแม่ลูก <laughs> เราแหวกออกได้ไหมคะ เราแหวกเข้าไปได้ไหม
เราอยู่ด้วยกันอยู่แล้ว
อ๋อ เราแทรกแม่ลูกเขาได้ไหมสำหรับเราอ่ะ
โอ้โหก็จริงๆแล้วเป็นครอบครัว
อ่า
พอได้มีเวลาอยู่ด้วยกันเขาก็จะแบบสนิทกันหมดอ่ะ คือมันแล้วแต่ครอบครัวเลี้ยงเนาะพอเราเลี้ยงกันเองเราก็แบบว่าพักมาดูแลลูกอะไรเงี้ยมันก็แบบเหมือนเราเป็นเพื่อนกัน
อ๋อ
ลูกเหมือนเพื่อนเหมือนเวลาเราไปเที่ยวเนี่ยเราแบบ เหมือนมีเพื่อนเที่ยวอีกคนนึงอ่ะที่เขาเริ่มโตเริ่มเดินเริ่มพูดอะไรเงี้ยครับ
พูดเร็ว
ก็คือเลี้ยงเอง100%เลย
ใช่นะฮะ
เลี้ยงเอง100% แบบไม่มี
100%
100%
พี่เลี้ยงไม่มีอะไร
คุณแม่นี่คือเรียกว่า full time
ครับ
ผมยังแบบยังไม่ได้ขนาด
แวบ
ใช่ยังมี
พูดรู้เรื่องหรือยังครับพี่บิน
พูดรู้เรื่องแล้วครับ พูดตามแล้วตอนนี้
อ๋อ
แต่พอถึง2 ขวบปุ๊บเขาเริ่มเล็งหาโรงเรียนแล้วนะพี่เวียเพราะโรงเรียนเมืองไทยดีๆหายาก
ก็ต้องค่อยๆให้เขาเป็นคนเลือกแหละ
ค่ะ
อ่า
อันนี้เรามองยังไง
เราไม่ได้รีบเราก็โฮมสกูลไปก่อน
อ๋อ
เรามองไปเรื่อง
เรา
มอง homeschool ไว้เหรอ
homeschool ไปเลย
ไม่ครับหมายถึงว่าเอาให้นานที่สุดอ่ะเพราะเราสอนได้อยู่แล้วมันไม่ใช่
อืม
homeschool ให้อยู่กับเราให้นาน
เรื่องยากเด็กๆอ่ะ
ให้นานที่สุด
จนพอถึงเวลาที่เขาควรจะไปแล้วค่อยให้ไปแล้วช่วงแรกมันไม่ได้มีอะไรนี่
อ่า เออ
ใช่ไหมไปเรียน
ก็ทักษะใดๆมันก็ทำ
เออ เราเลี้ยงได้อยู่แล้ว
เออเราสอนได้ในเบื้องต้น
เราก็เก่งนะ
อยู่ลูกที่เก่งใช่
เราก็สอนได้หมด
เออ
ภาษาคุณแม่ก็ได้ ถ้ามาทางแบบพวกฟิสิกส์ชีวะตัวเลขพ่อก็
นี่คุณพ่อเขาเก่ง
จบวิศวะนะครับ
วิศวะ หนุ่มวิศวะนะเออ
ลูกอยู่บ้าน ไม่ไปโรงเรียนเรียนกันเอง3 คน
คุยกันอยู่สามคน
คุยกันอยู่ 3 คน
มีแนวโน้มว่าจะเป็น homeschool ไปเลยไหม
ไม่ละครับผมก็ต้องให้เขามีสังคม มีเพื่อนมีอะไรให้เขาไป เล่นไปอะไรแหละ
อย่างนี้ต้องมองหาโรงเรียนแถวๆที่แบบ
ก็
มองไว้ที่ไหน
ดูเรื่อยๆอยู่ครับดูเรื่อยๆอยู่แต่ยังไม่ตัดสินใจ
แสดงว่าถ้ามาอยู่มาเรียนที่กรุงเทพก็อาจจะต้องย้ายมาอยู่ที่กรุงเทพเป็นหลัก
แน่นอนแน่นอน
หรือว่ามองไปที่เขาใหญ่
เขาใหญ่สระบุรี
เออเขาอยากเขามีนานาชาติเรียนนานาชาติ
จริงๆมันมีทุกที่แหละแต่ผมว่าเรียนอยู่ที่กรุงเทพนี่แหละสะดวกดีครับ
ค่ะแล้วอีกเรื่องค่ะพี่เวียขออนุญาตคนต่อไปนี่มีลุ้น
ยังครับยังไม่ได้แบบว่าคือยังแบบสนุกกับคุณวิลินเขาอยู่ก็เลยอ่ะเอาไปเรื่อยๆก่อนแล้วค่อยว่ากัน
อ๋อ
อาจจะทิ้งระยะห่าง
ใช่ ทิ้งระยะได้ยังได้อยู่
คุณวิกกี้เขาเบรกหรือว่าเราเบรกหรือว่าร่วมกันเบรก
ทั้งคู่แหละครับแล้วก็ปรึกษากันเพราะว่าเรารู้สึกว่าพอยิ่งโตมันมีอะไรที่เราต้อง คลาดสายตาไม่ได้เลยช่วงนี้วิ่งนี่แบบ
วิ่งเร็ว
ปีนี้ยิ่งกับผู้ชาย
โอ้โห
นักกีฬาโอลิมปิกอ่ะ
ปัดเปรียวเนาะ
เร็วมากเร็วมาก
พัฒนาการเร็ว
โอเค
เออ
ครับครับผม
สบาย สบายใจลูกเราแบบสู้คนได้อีกแล้ว
เก่งครับ เก่งมาก
พ่อจะกลับมาไว้หน่วยไหมคะหรือว่าลูกชอบเวอร์ชันนี้
ได้หมด
เออ
เขาได้หมด
ลูก request ว่าประมาณไหน
เขาโอเค เขารู้แล้วว่าเดี๋ยวมันจะมีวันที่พ่อต้องโกน
อ๋อโอเคหมด
อ๋อ
เดี๋ยวมันจะวันที่พ่อแบบเยอะแยะอะไรเงี้ยเขาก็จะรู้ของเขาเขาจะเดินมามองอ๋อสงสัย
ต้องวาย
ไปงานหรือเปล่ามีอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยโกนหนวด โอเคครับ
โอเคขอบคุณค่ะพี่เวีย
ขอบคุณครับ